ก้นอีปู อีปูคืออะไร ปูนา มันไกลๆ กันดูว่ามันเป็นฮูปูฮูหยัง
จัก
เอาฮูใหญ่ คือเลิกแท้ ฮูลึกแท้ ฮูปูติ
เอาขึ้นหน่อยลง
เอา เอาใส่ละ เอา แม่นอยู่ติ คือลึกแท้
ได้หัวคน
ได้บ่นอ ได้บ่นอ เฮ้อ เปาะแล้ว เปาะแล้ว
ได้เอาถุงมือมา
ได้แล้ว โอ้ ตัวน้อยๆ หนึ่ง
รูไม่ใหญ่
ตัวน้อยๆ หนึ่ง โอ้ ปูน้อย ถม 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 ตัวแรกแหกหมาน
ลึกคัก
ลึกคัก